มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าสก่อนชาติก่อนสก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไม่ถามฝรั่งว่า Yesterday แฮปพอโนแห่เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่าแฮปมีมีมีอารตมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอกพ a s t o r รติ t มันผ่านมาแล้วทีนี้อารตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทูมบโลแฮปพอโนแห่ฝรั่งบอกชั sure, ่ว a c t l y t e ทูมบโลแฮปแน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนละพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมีทุเดวันเนี้ยวันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปอดไทยพระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้พน้นบุคคลนั้นทําบาปก็ทําไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาปลื้มใจ